ทันรู้ทางทนายมื้อค่ำหลังอาหารเย็นนะคะแหมวันนี้รู้สึกว่าทนายอิทธิพลชินธาดาพงศ์นะคะวันนี้ก็จะมาให้ความรู้แล้วก็มีประเด็นที่จะเข้ามาพูดคุยกันด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นประเด็นในเรื่องของความผิดจราจรที่จับกุมได้โดยไม่ต้องตักเตือน
ค่ะนะหลายๆคนคือเดี๋ยวนี้หลายๆคนบอกว่าเวลาเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกทำไมไม่เตือนกันก่อนนะ
รายละเอียด ค่ะ อ่า
แต่ตัวเองทำผิดนะ
ใช่
<laughs> บางทีโทรมามีเหมือนกันนะ ก็ว่ากันไปบางคนบอกแหมน่าจะเตือนผมก่อนนะผมจะได้รู้แต่จริงๆแล้วในฐานะที่เราเป็นผู้ใช้รถใช้ถนนในเรื่องของกฎหมายจราจรอันนี้ควรจะต้องรู้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ ใช่นะควรต้องรู้ควรต้องศึกษาจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะเราขับรถนะคะใช้เส้นทางอยู่บนท้องถนนแล้วก็ต้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของกฎจราจร
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นต้องนอกเหนือจากนะฮะการที่เราจะต้องไปศึกษาแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะทุกๆครั้งนะฮะทางเจ้าที่ตำรวจโดยทางกองบังคับการตำรวจจราจรนะก็จะมีการเผยแพร่ข่าวนะ
ค่ะ
เรื่องของการเข้มงวดการกวดขันเนี่ยในเรื่องข้อหาไหนที่เรียกได้ว่าไม่สามารถจะเตือนกันได้ละถ้าเจอนะต้องจับกลุ่มเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันช่วงนี้ดู
91 รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีค่ะทนายอิทธิพลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรรณาสวัสดีคุณปิยดาครับ
ค่ะ
และสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะวันนี้เห็นเราจะพูดคุยกันเรื่องของความผิดนะจราจรที่จับกุมได้โดยไม่ต้องตักเตือนนะคะ
อืม
ใช่ครับเพราะว่า
ค่ะ
ในพฤหัสที่แล้วนะครับจะมีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งเนี่ย โทรมาสอบถามนะครับว่า หากเราขับรถไปนะครับแล้วก็เจอรถฉุกเฉินนะครับขับเข้ามาบนท้องถนนนะครับเราสมควรที่จะทำยังไงนะครับเพราะว่าเกิดกรณีที่ไปชนกันกับรถฉุกเฉินบริเวณแยกทางร่วมหรือว่าทางแยกอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเราก็เลย ไปดูในเรื่องของความผิดต่างๆนะครับเพื่อวันนี้เนี่ยจะได้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการที่เราเจอรถฉุกเฉินเนี่ยนะครับหากเราว่ากฎหมายเขียนไว้แบบนี้นะครับเขียนไว้ว่าหากผู้ที่ขับรถอยู่บนท้องถนน
อืม
นะครับหากเราเห็นไฟสัญญาณแสงวับวาวกฎหมายใช้คำนี้เลยนะครับแสงวับวาวและได้ยินเสียงไซเรนนะครับเราจะต้องหยุดให้รถฉุกเฉินเนี่ยผ่านไปก่อนนะครับโดยให้มีลักษณะของทุกคันก็คือจะต้องจอดชิดทางด้านซ้ายนะครับโดยเร็วและด้วยความระมัดระวัง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าหากว่าเราไม่ทำเนี่ยครับ
ค่ะ
การช่วยเหลือต่างๆก็จะเป็นไปได้ยากนะครับ
อืมอาจจะล่าช้าไปค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถูกต้องครับเมื่อเราเห็นเรื่องของกฎหมายจราจรตรงนี้แล้วนะครับผมก็เลยได้ไปย้อนดูนะครับในเรื่องของ สภาพการใช้รถใช้ถนนเราจะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยรถมีสภาพที่ติดมากยิ่งขึ้น
อืมใช่ค่ะ
นะครับโดยสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าจะช่วย สภาพการจราจรบนท้องถนนได้ดีมากขึ้นนั่นก็คือการรู้กฎระเบียบนะครับและการ
ค่ะ
ค่ะ
รู้วินัยในทางจราจรครับวันนี้จึงนำเรื่องนะครับที่ฝากมาจากทางกองบังคับการตำรวจจราจรเลยนะครับเป็นเรื่องของข้อหาความผิดต่างๆหลายๆคนเนี่ยรู้แล้วนะครับหลายๆท่านเนี่ยรู้แต่ว่าไม่ได้เรียนรู้หรือว่าไม่ได้รู้ว่ามันมีโทษมากหรือว่าน้อยอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตจับกลุ่มนะครับให้กับท่านผู้ฟังนะครับรบกวนเวลาสัก 2 ถึง 3 กลุ่มเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เห็นว่าหากเกิดความผิดแบบนี้ขึ้นบนท้องถนนแล้วเนี่ยหากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเรียกแล้วก็ตรวจเราเนี่ยสามารถทำได้ทันทีนะครับ
ค่ะ
ความผิดเนี่ยในกลุ่มแรกนะครับจะเป็นเรื่องของการ เมาแล้วขับ
ค่ะ
นะครับหากเราเมาแล้วขับหรือว่าเราเห็นรถบนท้องถนนในเวลาค่ำคืนนะครับมีการแข่งรถกันไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็ตามนะครับมีการแข่งรถกันหรือว่ามีการเมาแล้วขับบนท้องถนน
อืม ค่ะ อ่า
คุณปิยดาคุณวรรณาคิดว่า ในสองความผิดนี้น่าจะมีโทษยังไงครับ
อืมนะฮะเรียนเชื่อว่าน่าจะต้องมีโทษนะถ้าเป็นเรื่องของเมาแล้วขับแน่นอนก็ต้องมีโทษจำแล้วก็ในเรื่องของโทษปรับด้วยเช่นเดียวในการแข่งรถสาธารณะนะซึ่งแบบว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคน
ค่ะ
ให้กับคนอื่นด้วยก็น่าจะมีโทษทั้งในเรื่องของการปรับแล้วก็เรื่องของการ
ค่ะ
จำคุกด้วยหรือเปล่านะฮะ
แต่ว่าคงต้องแยก
ถูกต้อง
เยาวชนหรือว่าผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ครับก็ต้องแจ้งทุกท่านนะครับว่าที่เราสันนิษฐานไว้ถูกต้องนะครับโดยกฎหมายเนี่ยจากเท่าที่ผมไปจับกลุ่มในเรื่องของพรบการจราจรดูนะครับถ้าหากเป็นความผิดซึ่ง
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะควบคุมรถได้นะครับหรือว่าใช้ในความเร็วประมาทสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายแบบนี้เนี่ยจะเป็นโทษแบบที่กล่าวไปเมื่อสักครู่คือมีโทษจำคุกนะครับไม่เกิน3เดือนไม่เกิน1เดือนนะครับแล้วก็มีโทษปรับด้วย
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้เนี่ยเหตุผลก็เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้บนท้องถนนเนี่ยอันตรายนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่มีการเรียกปรับได้ผมจัดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นการปรับในเกณฑ์ที่สูง นะครับปรับในเกณฑ์ที่สูงหากเรามีการขับรถนะครับแซงในที่ขับขันเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยจะมีคนที่ชอบปาดหน้า
อ่า
นะครับแต่เราก็ไม่เคยทราบกันบนท้องถนนว่าจริงๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละว่าการขับรถแซงปาดหน้าขับเข้ามาในเส้นทึบนะครับอะไรต่างๆในระยะกระชั้นชิดนะครับการขับรถบนทางเท้า นะครับการขับรถเร็วนะครับการมีมลพิษหรือว่าควันดำบนรถเราเนี่ยปล่อยออกสู่ท้องถนน
ค่ะ
นะครับ รวมถึงการไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ค่ะ
นะครับซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่ามีการจี้ชิงทรัพย์
อืม
นะครับเหตุผลหนึ่งเนี่ยนอกจาก ระเบียบที่เราจะต้องปฏิบัติในเรื่องของการติดป้ายทะเบียนรถแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าหากมีคดีอาญาเกิดขึ้นการที่เราไม่แสดงป้ายทะเบียนรถมันก็ทำให้ เราไม่สามารถติดตามตัวคนร้ายได้นะครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นแล้วว่าเพราะฉะนั้นพระราชบัญญัติของจราจรจึงกำหนดไว้ว่าหากไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับแล้วขับรถมาบนท้องถนนแบบนี้ตำรวจเรียกสามารถเรียกได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็สามารถขอตรวจค้น
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างกรณีที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยมีการจี้ชิงทรัพย์แล้วก็ไปจับได้ที่กำแพงแสนนครปฐมก็จับได้จากรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อ่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้แหละครับรวมถึงอีกความผิดหนึ่งนะครับซึ่งผู้ฟังหลายๆท่านนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ขับรถแท็กซี่ นะครับและไม่รับผู้โดยสาร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องอยู่ในกรณีที่ไม่ใช่จุดที่มันอันตรายหรือว่าผู้โดยสารโบกเรียกในระยะที่ไม่สามารถจอดได้นะครับ
อ๋อ
ความผิดทั้งหมดที่เราพูดในกลุ่มที่2ตัวนี้นะครับจะเป็นความผิดที่น่าจะมีโทษปรับเพียงอย่างเดียวนะครับคุณปิยดาคิดว่าน่าจะปรับประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับความผิดที่2
ค่ะ โอ้โหนะจริงๆต้องบอกว่าตาม
แหม
เรื่องของค่าเปรียบเทียบปรับนะคะที่มีนะตามเรื่องของกฎหมายจราจรเนี่ยเขาจะมีนะเขาจะมีเว้นระยะไว้อาจจะ ประมาณนะประมาณคือประมาณตามนั้นก็คืออาจจะประมาณ500บาทจนถึง1,000บาทหรืออาจจะเป็น100บาทจนถึง1,000บาทอันนี้ก็อยู่ใน
1,000 บาทนี่คือสูงสุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะดุลพินิจของทางเจ้าหน้าที่นะฮะ
ครับ ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่เมื่อสักครู่ผมแจ้งไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการขับรถกระชั้นชิดปาดกันนะครับขับรถบนทางเท้าเหมือนที่เราเห็นมอเตอร์ไซค์จะวิ่งไปมานะครับ
ค่ะ
การขับรถเร็วการขับรถแล้วมีควันดำ
ค่ะ
นะครับแผ่นป้ายทะเบียนรวมถึง ท่านผู้ฟังแท็กซี่หลายๆท่านที่ไม่จอดรับผู้โดยสารเมื่อสามารถรับได้ตรงนี้มีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นความผิดในกลุ่มที่2นะครับ สำหรับความผิดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอันนี้ซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจอดรถในที่ห้ามจอดครับ
ค่ะ
เราจะเห็นหลายๆครั้งนะครับอย่างเช่นหรือว่าการจอดรถซ้อนคัน
อ่า
บางครั้งเราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายมีรถจอดแล้วนะครับแต่ว่าเราก็จอดซ้อนกันเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าเลนถนนจะหายไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของการจราจรที่ไม่สามารถผ่านไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืมค่ะได้อ่านข่าวนะมาบอกว่าทางกองบังคับการตำรวจจราจรก็มีการทำสถิติขึ้นเหมือนกันในเรื่อง
นะครับ
ค่ะ
ของการจับกุมข้อหานะคะความผิดในเรื่องของพรบจราจรอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อหานะคะที่ทางเจ้าที่เรียกได้ว่าจับกุมสูงสุดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
ในเรื่องของรถจอดในที่ห้ามจอดไปจอดในลักษณะซ้อนคันจอดในลักษณะของการกีดขวางด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับก็จะมีลักษณะของการจอดรถบนทางเท้าอันนี้เราจะเห็นพี่น้องมอเตอร์ไซค์เยอะนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ว่าจะจอดรถ อาจจะเป็นฟุตบาทนะครับแล้วก็จอดกันบนทางเท้าทางเดินนะครับ
ค่ะ
อันนี้นี่จะไม่เหมือนกับกรณีที่เมื่อสักครู่นะครับกรณีเมื่อสักครู่ผมจะมีบอกว่าการขับรถบนทางเท้า
ค่ะ
อ่า
นะครับแบบนั้นจะมีโทษปรับที่สูงนะครับแต่หากว่าบางคนเนี่ยเอารถขึ้นไปจอดบนทางเท้านะครับยิ่งย่านที่เราเห็น
ค่ะ
มีการค้าขายที่มากๆเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับแบบนี้ก็จะมีความผิดนะครับเรื่องของการไม่สวมหมวกนิรภัย
ค่ะ
นะครับไม่สวมหมวกกันน็อก
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เราเห็นนะครับแล้วก็เรื่องของการขับรถย้อนศร
อันนี้อันตรายมากๆ
ครับ
อืม
บางจังหวัดนี่เขา ลักษณะเหมือนกับว่ามีทั้งโทษปรับโทษปรับแล้วก็โทษจำด้วยเดียนไม่แน่ใจ
ใช่ครับ
เดียนเคยอ่านผ่านๆนะฮะก็เรียกได้ว่าพอจะทราบอยู่บ้างว่าทางด้านของภาคตะวันออก
ค่ะ
นะฮะของเราแถวแถวชลบุรีนะฮะชลบุรี
อืม
อันนี้เขาเน้นหนักอย่างมากเลยในเรื่องของขับรถย้อนศรซึ่งก็จะมีผลทั้งในเรื่องของการปรับแล้วก็เรื่องของการจำคุกด้วย
ต้องครับซึ่งในการขับรถย้อนศรเนี่ยมันจะแยกความผิดเป็นในความผิดของ
ค่ะ
พระราชบัญญัติเรื่องของการจราจรจะมีโทษปรับอยู่แล้วนะครับว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับแต่หากว่าการขับรถย้อนศรนั้นนะครับทำให้เกิดความเสียหายหรือไปละเมิดผู้อื่นนะครับหรือว่าไปทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายตลอดจนหากเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
นะครับแล้วทำให้ผู้อื่นเนี่ยต้องบาดเจ็บก็จะมีความผิดทั้งแพ่งทั้งอาญาต่อเนื่องจากการขับรถย้อน
ค่ะ
อืม
ศรด้วย
ก็คือขับ
ค่ะ
นะครับ
รถยนต์โดยประมาทใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าการย้อนศรนี่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อจริงๆอะนะคะ
ถูกต้องแต่ ใช่ครับซึ่ง ผมเคยมีเพื่อนชาวต่างชาตินะครับเขาเคยมานั่งรถในบ้านเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราเห็นจนชินตาครับเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร นะครับแต่คนต่างประเทศเนี่ยครับเวลาเขามานั่งรถแล้วเขาเห็นรถ มอเตอร์ไซค์ย้อนศรมานี่เขาตกใจนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะบอกว่า Amazing อะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะ
โอ้
เขาจะบอกว่าคุณทำกันได้ยังไง
อ๋
โอ
นะครับ
้
อ
คุณทำกันได้ยังไงรวมถึงบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปขับไปอย่างเช่น เส้นอยุธยาหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเส้นในทางหลวงสายหลักที่ออกไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บางครั้งเราไม่เห็นแค่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นก็คือเราเห็นรถกระบะ
ใช่นะฮะ
หรือว่าเห็นรถขนาดใหญ่เนี่ยขับย้อนศรกลับมาบนทางหลวง
อืม
อา
เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากผิดกฎหมายจราจรแล้วก็ยังผิดเรื่องของหากเกิดอันตรายก็เหมือนที่แจ้งไปนะครับผิดทั้งแพ่งและอาญาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในกลุ่มสุดท้ายที่ผมบอกเนี่ยเป็นความผิดที่มีโทษปรับนะครับไม่เกิน500 บาท
ค่ะ
นะครับแต่ผลที่บอกว่าหากเกิดจากความผิดนี้แล้วไปทำอย่างอื่นก็จะต้องเป็นพิจารณาอีกเรื่องหนึ่ง
อื
นะครับ
ค่ะ
มนะคะค่ะนะคะก็
นะ อันนี้ ก็คือ4กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะในเรื่องของความผิด
ค่ะ
จราจรที่ทางเจ้าที่ถ้าพบเห็นก็ต้องดำเนินการในการจับกุมโดยที่ไม่ต้องตักเตือนก่อนนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะทีนี้
เพราะว่าหลายๆครั้งนะครับเราเห็นว่า
ค่ะ
เรารู้นะครับเราเพียงแต่แค่อยากจะรู้ กฎระเบียบจราจรทางวินัยนะครับแต่เราไม่เคยเรียนรู้ถึงผลเสียนะครับจากการที่เราปฏิบัติตาม
ค่ะ
อืม
วินัยจราจรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบหลายด้านนะครับอยากให้เราทุกคนช่วยกันเพราะไม่ใช่แค่เพียงผิดกฎหมายเท่านั้นนะครับหากเกิดความเสียหายก็จะทำให้เราเดือดร้อนเรื่องทรัพย์สินและร่างกายด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงหากเราขับรถ มีวินัยจราจรที่ดีผมเชื่อว่าจะส่งผลสะท้อนอีกหลายๆด้านอย่างเช่นการท่องเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆอย่างก็จะน่าท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ
อืมนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้น
ขอบคุณครับ
เราก็ติดอันดับในเรื่องของการสูญเสียจากอุบัติเหตุเยอะมาก
ใช่ นะคะต้องบอกว่าตัวเลขทุกๆเทศกาลล่ะค่ะนะคะมันก็น่าเป็นห่วงนะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
สาเหตุส่วนใหญ่ก็คือบางทีก็ไม่เคารพกฎจราจรไม่สวมหมวกกัน่น็อกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ใช เออ
รถที่ประเภทของรถที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็รถจักรยานยนต์
นะเสี่ยงอุบัติเหตุได้ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เรื่องของการเมาแล้วขับเรื่องของการคือพักผ่อนไม่เพียงพอเกิดอาการหลับในกันนะคะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งสาเหตุเช่นเดียวกันนะคะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะมากในประเทศของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวฉันย้อนไปนิดนึงนะคะทนายอิทธิพลค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เราเปิดหัวกันเรื่องของการให้ทางกับรถที่มีสัญญาณไฟฉุกเฉินนะคะมีคุณธนัทเขาถามเข้ามานะรถที่เปิดไฟไซเรนไฟฉุกเฉินโดยไม่มีเหตุด่วนนะโดยไม่มีเหตุด่วนเนี่ยนะคะแบบนี้เขามีความผิดไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
กรณีนี้ต้องพิจารณาแล้วสืบให้เห็นนะครับ
ค่ะ
อืม
หากสมมุติว่าเราแจ้งไปอันนี้เนี่ยทางกฎหมายเขียนเอาไว้นะครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าทุกคนกระทำโดยสุจริต
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าหากมีการที่รถฉุกเฉินเนี่ยมีเปิดสัญญาณไฟรวมถึงเขาขอทางเนี่ยนะครับก็น่าที่จะมีเหตุฉุกเฉินนะครับแต่หากว่าเราเห็นว่ารถคันนั้นไม่มีเหตุฉุกเฉินนะครับ
อืม ค่ะ
หากเราเห็นแล้วเนี่ยเราก็สามารถแจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้เพื่อตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
ก็แจ้งเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อืม
ก็มีความผิดนะครับหากว่าไม่มีเหตุฉุกเฉินแล้วใช้สัญญาณนะครับ
ค่ะนะคะก็เพราะนั้นอาจจะต้องขอความร่วมมือนะคะจากทางเจ้าหน้าที่หน่วยไหนก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนะใช้รถที่ติด
ครับ
ค่ะ
ไซเรนนะคะอันนี้ท่านต้องมีจิตสำนึกนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ
นะคะต้องด่วนจริงๆต้องไปช่วยเหลือคนจริงๆนะคะเปิดไซเรนฉุกเฉินนี้เชื่อว่าหลายท่านพอได้ยินเสียงไซเรนก็แน่นอนจะรีบหลบทางพร้อมที่จะหลบทางให้
พร้อม ที่จะหลบทางให้นะคะรวมถึงการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในแต่ละทางแยกนะคะเพราะว่าถือว่าน่าจะต้องมีเหตุด่วนที่ไปช่วยเหลือในส่วนของคนเจ็บนั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ให้ทนายอิทธิพลได้พักกันครู่หนึ่งกลับมานะมีอีก3ท่านรออยู่คุณศรีวิชัยคุณจักริดแล้วก็คุณกฤษณะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ กับในช่วงของ 91 รู้ทันรู้ทางกันนะคะท่านนี้ฝากคำถามผ่านทาง SMS ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะปรึกษากับทนายอิทธิพลค่ะว่าถ้าเราจะฟ้องร้องในเรื่องของคดีมรดกจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเนี่ยเยอะไหมเท่าไหร่นะพอจะทราบไหมคะทนายคะ
ค่ะ
อ๋อครับผมตรงนี้นะครับก็ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับในการที่เราจะฟ้องคดีมรดก นะครับตรงนี้เนี่ยจะต้องดูทุนทรัพย์นะครับเป็นสำคัญนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในอัตรา2%
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีหลักเกณฑ์ว่า
ค่ะ
ทุนทรัพย์มากหรือน้อยอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจากคำถามเนี่ยผมแนะนำให้โทรปรึกษาเพิ่มเติมนะครับกับทางสมาคมทนายความในวันพรุ่งนี้ได้นะครับเบอร์โทร02นะครับ622
ค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ
2331ถึง2นะครับ
6222331ถึง2นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
จะได้สอบถามเรื่องของค่าหรือค่าธรรมเนียมบนศาลนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับ
ค่ะ แต่ในเบื้องต้นที่จะสามารถแนะนำได้เนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมอะไรบ้างคะตามขั้นตอนนะคะ
ส่วนใหญ่ของเวลาที่เรานำเรื่องไปฟ้องศาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีค่าธรรมเนียมศาลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย
ค่าธรรมเนียมศาลค่ะ
ใช่ครับมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ที่ฟ้อง
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะครับแต่เรื่องของอย่างอื่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอัตราค่านำหมายนะครับเรื่องของการให้เจ้าหน้าที่ไปปิดหมายนะครับต่างๆเพื่อจะให้ทั้งคู่นะครับคู่ความทั้งสองฝ่ายได้มาเจรจากันที่ศาลตามวันเวลาที่กำหนดเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายจะ ตกเฉลี่ยก็ไม่เกินท่านละ500นะครับจะอยู่โดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับต้องดูความใกล้ไกลของแต่ละสถานที่นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณ3011เจ้าของคำถามผ่านทาง SMS นะคะก็รวบรวมรายละเอียดทั้งหมดและอาจจะต้องนะคะเข้าไปนะคะสอบถามกับทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งจะโทรศัพท์ไปสอบถามกันก็ได้นะคะเน้นย้ำหมายเลขอีกสักครั้งหนึ่งนะคะหมายเลข
ค่ะ
02 622 2331-2 นั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็มีคำถามจากคุณศรีวิชัยที่ฝากไว้แล้วนะคะบอกว่าตนเองเนี่ยขับรถแท็กซี่นะคะก็เข้าไปส่งผู้โดยสารภายในสนามบินสุวรรณภูมินะคะแล้วปรากฏว่าผู้โดยสารก็สัมภาระเยอะนะคะก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเรื่องของการขนย้ายลงไปปรากฏว่าก็ยังขนของลงไม่เสร็จละค่ะก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตักเตือนแล้วก็ปรากฏว่าก็มีการใช้คำพูดที่อาจจะไม่ค่อยดีนะคะปรากฏว่าหลังจากนั้นล็อกล้อแล้วก็ลากรถออกไปเลยก็เลยอยากจะถามทนายอิทธิพลว่าลักษณะนี้เนี่ยเกินกว่าเหตุหรือเปล่าแล้วก็เราสามารถที่จะเรียกร้องฟ้องร้องหรือว่าเรียกค่าเสียหายได้ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้นะครับก็ต้องบอกคุณศรีวิชัยก่อนเลยนะครับต้องดูกฎระเบียบนะครับในเรื่องของ สถานที่ของสนามบินด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหากถ้าจะมองในเรื่องของพระราชบัญญัติเรื่องของการจราจรนะครับนำไปเปรียบเทียบเนี่ย หากเราฝ่าฝืนนะครับก็สามารถเจ้าหน้าที่สามารถล็อกล้อได้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าเราละทิ้งรถหรืออะไรด้วยหรือเปล่านะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าหากมีการล็อกล้อกันแล้วเนี่ยผมแนะนำให้เจรจานะครับเพราะว่าการทำลาย เครื่องล็อกล้อต่างๆไม่ใช่ทางที่ดีนะครับเรื่องทางกฎหมายจะมีการเขียนอยู่แล้วว่าการทำลาย
อืม ค่ะ
เรื่องของเครื่องกีดกั้นต่างๆหากเราทำฝืนกฎอะไรแบบนี้นะฮะมันจะมีโทษในการถ้าเป็นบนท้องถนนนะฮะจะมีโทษจำคุกด้วย นะครับอย่างที่เราเห็นเวลาล็อกล้อนะครับกรณีนี้เนี่ยหากถูกล็อกล้อให้แนะนำคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วเจรจากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มาถึงคำถามของคุณจักริดค่ะทนายอิทธิพลค่ะบอกว่าไปเช่าซื้อรถแท็กซี่มาจากอู่ปัจจุบันนี้ก็มีการขายต่อให้กับเพื่อนนะคะโดยทำสัญญาซื้อขายกันเอง2 คนค่ะ ก็เลยถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเจ้าของอู่เนี่ยเขาจะฟ้องใครคะ
อ๋อนะครับก็ต้องแจ้งคุณจักริดนะครับ
ค่ะ
สำหรับคุณจักริดเนี่ยนะครับทำสัญญาเช่าซื้อกับอู่เอาไว้
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเคยบอกแล้วว่าในสัญญาเช่าซื้อนะครับในช่วงต้นตราบใดที่เรายังไม่ได้ชำระงวดสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
เราจะมีลักษณะเป็นผู้ครอบครองรถเท่านั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำสัญญาซื้อขายให้กับผู้อื่นนะครับ
อาค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจักริดนะครับหากว่าต้องการจะขายรถนะครับก็จะต้องมีการไปติดต่อกับทางอู่เพื่อขอเปลี่ยนตัวผู้เช่าซื้อรถก่อน
อา
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
กรณีนี้หากถามบอกหากเกิดปัญหาขึ้นนะครับเจ้าของอู่เนี่ยเขาผูกพันกับเราตามสัญญาเช่าซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ไปฟ้องคนที่ซื้อต่อจากคุณจักริดหรอกครับแต่เขาจะฟ้องคุณจักริด
ค่ะ อา ค่ะ อื
นะครับว่า
ม
เอารถเขาไปแล้วไปขายต่อโดยไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าหากยังติดต่อกับผู้ที่ขายรถไปได้นะครับให้นำพาเข้าไปที่อู่แล้วจัดทำให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็แนะนำทางออกให้ด้วยนะคะทนายคะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะหลายๆครั้งนะครับในสัญญาเช่าซื้อเนี่ยหลายๆคนทำไม่ถูกต้องนะครับ
นะคะ ค่ะ
บางคนเนี่ยอาจจะถูกถึงขนาดดำเนินคดีเรื่องของยักยอกทรัพย์ด้วย
อื
โอ้นะต้อง
ม
นะครับ
ระมัดระวังนะคะ
เคยมีนะฮะ คุณผู้ฟังสวพ91ก็โทรมาปรึกษาเหมือนกันก็คือยังเช่าซื้อรถกันอยู่แต่ว่าไปขายต่อให้กับคนอื่นแต่ปรากฏว่าคนที่ซื้อต่อไปเนี่ยเอารถไปด้วยตามหากันไม่เจอค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ นั่นแหละเป็นปัญหานะคะ
เออนะฮะเขาก็ทุกข์ใจมากๆเลย
ค่ะ
เพราะหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดครับเข้าใจว่าเมื่อเช่าซื้อรถแล้วรถอยู่กับเราเราเป็นเจ้าของ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้เรามีเพียงแค่สิทธิในการครอบครองแล้วเราก็ผ่อนชำระค่างวดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จนกว่าเราจะชำระเสร็จนะครับแต่สิทธิ์ของรถต่างๆการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ยังอยู่ที่ผู้ให้เช่าซื้อหรือว่าเจ้าของอู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับหรือว่าไฟแนนซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการ ขายรถที่เช่าซื้อกันเนี่ยต้องระวังนะครับต้องซื้อขายโดยจัดทำให้ถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ท่านสุดท้ายเลยสั้นๆนะคะคุณกฤษณะบอกว่าบุคคลล้มละลายหากไปทำสัญญาเงินกู้จะมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายหรือเปล่าคะ
อ๋อบุคคลล้มละลายนะครับหากไปทำสัญญากู้นะครับจะมีผลตาม
จะมีผลบังคับตามกฎหมายหรือเปล่า
ต้องดูระยะเวลานะครับที่คุณถูกล้มละลายนะครับมันก็จะมีระยะเวลาตามกฎหมายอยู่นะครับว่าคุณถูกปลดออกจากการล้มละลายหรือยังถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็อยู่ในระยะเวลาโดยประมาณ3ปีนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะได้เลยขอบคุณมากวันนี้หลายคำถามเลยนะคะที่เราพูดคุยกันนะคะก็คุณผู้ฟังได้ประโยชน์ไปเยอะเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณทนายอิทธิพลค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
91 รู้ทัน รู้ทาง